เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิม ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง 1 ฟังก์ชันที่อัพมาใหม่นะ นั่นก็คือ rune ที่เลเวลเกิน 5 นะ หรือก็คือเราต้องเอา เศษสีม่วงเนี่ย หรือกระจกม่วงเนี่ยไปอัพ ซึ่งแต่ละอัพเนี่ยมันจะบวก status แค่ status หลักครับผม แค่ 0.1 ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันอาจจะไม่มีผลใช่ครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะ มัน ไม่มีผลเท่าไหร่ แล้วก็มันหาได้ค่อนข้าง ยากด้วยนะ ตอนนี้ช่องทางที่หาได้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กัน ก็มีซื้อรายวันวันละ 800 ถ้าเกิดคุณซื้อหมดคุณก็จะได้เลย100อันนี้คือถ้าเกิดใครมีก็ดี แล้วก็ซื้อใช้ อันนี้ใช้เพชร อันนี้ใช้เป็น แต้มถ้วย เดี๋ยวมาดูกันว่า เราเนี่ย ควรจะอัพอะไรมั่ง อ๋อ แล้วก็มีจากอันนี้ด้วยที่เป็น อีเวนต์ได้ 300 นี่ก็ดีอยู่นะ หวังว่าอีก 70 อันผมจะได้ทัน มันได้วันละเท่าไหร่วะ มันได้แค่วันละ 5 อ๋อ ไม่น่าทัน ไม่เป็นไร ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร หรือทันก็ไม่รู้ช่างมัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะอัพอะไร คืนนี้ผมก็เก็บมาได้แล้ว 100 อัน เดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า ผมก็ ค่อนข้างคิดว่าใน ID ของผมเนี่ย มีรูนค่อนข้างเยอะนะ คือผมมีรูนเวล 5 ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากี่เม็ด ทั้งหมด 154 เม็ด คือเล่นได้ทุกสายเลย ไม่ว่าจะเป็น center PG SG SF มีทั้งรูนคุมเกม รูนจัมป์ รูน3 รูนรีหมดเลย แต่ที่ไม่มีอยู่ 1 ก็คือรูนพลัง ผมมีรูนพลังแค่ 10 เม็ด ก็น่าจะมี ผมมีรูน rebound พลัง แค่ 10 เม็ด แล้วรูนพลังอย่างอื่นผมไม่มีเลย รูน steal ก็มี แต่ให้แบบว่ามองว่าอัพรูนอันเนี้ยคุ้มที่สุดคืออะไร คือถ้าเกิดสมมุติคุณเล่น ผมว่าในสมัยเนี้ยทุกคนมันต้องพยายามเล่นมากกว่า1ตำแหน่งอยู่แล้วป่ะ คนที่เล่นมานานแล้วอะหรือไม่หลายคนอะเพิ่งซื้อ ID มา แต่ทรัพยากรใน ID มันก็น่าจะค่อนข้างเยอะ เรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูเมนที่ผมเล่นหลักๆช่วงนี้ ผมเล่นเป็น SF ครับผมหลักๆเลย ก็จะเป็น มากิที่เล่นนะ ลิงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว แล้วก็มีลุคคาวะ เซนโด เซนโดจริงๆเล่นก็น้อยเหมือนกัน โอดะ แล้วก็ซากุระงิ แล้วก็ถ้าเกิดตามสถานการณ์ก็อาจจะมีมิยาบาสึบ้างมิซึอิบ้างแล้วแต่ตามสถานการณ์แต่ส่วนมากก็จะไปเล่นพวกตัว SF ตาม SF ซะส่วนมากคือซากุเนี้ยถ้าสมมติเอาจริงมันเป็นทางใต้แป้นได้แต่จริงๆมันก็เป็นตำแหน่ง SF เหมือนกันคือทำไมเพราะว่าส่วนมากจะเห็นว่าถ้าเกิดใครไปดูในเกมแข่งเนี้ยถ้าเล่นเซนเตอร์2ตัวยังไงเซนเตอร์หลักก็คือคนที่เป็นเซนเตอร์อยู่แล้วถูกไหมเซนเตอร์ใหญ่อะแต่คนที่เล่นซากุเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นตำแหน่ง SF แล้วมาเล่นส่วนมากซึ่งผมก็รับหน้าที่นั้นอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงโอดะด้วยโอดะก็เหมือนคนที่เล่นตำแหน่ง SF แล้วมาเล่นคือคนเล่น SF เป็นอ่ะจะต้องเล่นโอดะกับซากุได้อยู่แล้วถ้าสมมติคุณมีตัวเยอะ เนี่ยตัวก็จะประมาณนี้แล้วก็อาจจะมี EK บ้างตามสถานการณ์ มิยางิช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วแล้วก็ฮาเซ บางตา เดี๋ยวดูใน History Match เนี่ยเห็นปะหน้าก็จะซ้ำๆโอดะเซนโด เนมิลิงเนี่ยซากุ มิยาบ้างเซนโด ลูคาว่า เนี่ยก็จะซ้ำๆแค่นี้คือตอนนี้ตัวที่ผมเล่นหลักๆ แล้วผมจะตัดสินใจอัพอะไรดี1เม็ด1เม็ดที่ผมตัดสินใจอัพ ในตอนนี้ครับผมว่าผมจะอัพ rune jump อัพเลย ถามว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกอัพ rune jump ครับผม คือการที่เราเลือกอัพ rune jump เนี่ย มันสามารถใช้ได้เยอะมากเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายในความคิดของผมอีกนะ มากี่ผมไม่ได้ใส่จัมป์นะดู มา ซากุผมใส่จัมป์ ลูคาว่าผมใส่จัมป์ อ่ะ ฮาเซ ผมใส่จัมป์ โอคุดะล่ะ คุดะผมก็ใส่จัมป์ โอดะแน่นอนครับ ใส่จัมป์ อ่ะมิยางิ เนี่ยมิยางิผมก็ใส่ผสม จัมป์กับคุมเกม เอาจริงฟูจิมะก็ใส่เซนนั้นได้แต่ผมไม่ใส่เพราะว่าผมอยากเล่น steal อ่ะโลนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นบ่อยเหมือนกันถ้าสมมติไม่มีเซนเตอร์อะไรเงี้ยใส่จัมป์ แล้วถามว่าเฮ้ยมันจัมป์มันคุ้มกว่ายังไงถ้าสมมุติเนี่ยผมเอา ไปอัพ rune ชุดกลางอะ อย่างชุดกลางเนี่ย มันก็จะบวกมาแค่ 0.1 ในเซตเราก็จะเป็นชุดกลาง 40.1 ซึ่งผมมองว่าในตำแหน่งชุดกลาง 40.1 เนี่ย ค่า status ของมันมันไม่มีผลครับผมไม่มีผลแน่ๆผมบอกเลยยกเว้นแบบถ้าสมมติมันบวก status ข้างล่างด้วยไอ้เนี่ยไอ้บล็อกอ่ะเป็นอีก 0.1 มันอาจจะดีนะแต่ผมคิดว่ายังไงแม่งก็ไม่คุ้มเพราะว่าชุดกลางเพิ่มมาอีก 0.1 มันไม่น่าจะแม่นขึ้นขนาดนั้นมันไม่น่าทำให้ลูก stack เราแม่นขึ้นขนาดนั้นหรือแม้กระทั่ง3แต้ม rune 3แต้มผมอยู่ไหน หาไม่เจอ เป็นอันนี้ก็ได้ของฟูจิมะที่ผมใส่ rune อย่างมั่วเลยอย่าไปทำตามนะ เนี่ยอัพมามันก็เพิ่มอีก3แต้มอีก 0.1 ก็เป็น3แต้ม 40.1 แล้วถามว่ามันจะยิงแม่นขึ้นขนาดนั้นไหม ตอบได้ตรงนี้เลยครับว่าไม่ มันไม่มีทางจะทำให้แบบ stat เราแม่นขึ้นแน่นอน เพราะมันบวกแค่ 0.1 แต่ค่าจัมป์ มันมีผลอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยค่าจัมป์ครับผมบล็อกสูงขึ้น rebound สูงขึ้น แล้วก็ win rebound เนี่ย tip in เนี่ย tip shot สูงขึ้น ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะ ถ้าสมมุตินะ ตัวที่มันแบบมีค่าจัมป์ที่สูสีกันในการ จัมป์บอลแรก ผมยกตัวอย่างอย่างซากุโรนกับอาคางิ ซึ่ง2ตัวนี้บางคนน่ะ ถ้าคุณเล่นน่ะ ผมว่าคุณจะต้องมี moment แน่ๆแบบบางตาอาคางิจัมป์ชนะ บางตาซากุจัมป์ชนะ ครับผมคือตัวเนี้ย จริงๆอาคางิมันเก่งกว่า แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะ แล้วถ้าเกิดสมมติคุณอัพ อันเนี้ย rune jump เพิ่มขึ้นไปอ่ะ ผมนะ อ่ะเนี่ย rune jump เพิ่มไปอีก 0.1 อ่ะ เท่ากับว่าเราได้ status ที่ ได้เปรียบกว่าแล้วแน่ๆแล้ว1ซึ่ง status เนี้ยมันมีประโยชน์กว่ามากๆ ได้ทั้งบล็อก ได้ทั้ง rebound ได้ทั้ง jump บอลแรกในกรณีที่คุณต้องเล่น C ด้วยและแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าทุกคนในตอนนี้คือมันจะต้องเล่นอย่างน้อย2ตำแหน่งอยู่แล้ว ถึงคุณอาจจะไม่ได้เป็น main center จ๋าๆแต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีอยู่แล้วในกรณีที่ว่าเรากดไปแล้วเพื่อนร่วมทีมเราไม่มี ซึ่งอันนี้ผมจะแนะนำว่าไอ้ rune เนี้ยมันไม่ได้มีผลมาก อย่าไปพยายามอัพ rune เหลืองกับ rune เขียวในมุมมองของผมนะ คือ rune เขียวเนี่ยอัพไปอ่ะ ไอ้เหี้ยบล็อกเพิ่มมา 0.1 อ่ะ ช่วยอะไรอ่ะ ไม่ช่วยเลย 0.1 นี่คือระยะแม่งแทบไม่มีผลเลยเว้ย ดังนั้นอ่ะผมเลยคิดว่า ไอ้ rune สีเขียวเนี่ยที่ดีที่สุดในตอนนี้นะสำหรับเลเวล6เนี่ยถ้ายังไม่เลเวล8นะ อัพตรงกลางครับเป็นค่าสถานะที่แบบ ได้เปรียบอะเอาอย่างง่ายๆ สมมติพลังใส่คุณอัพ rune พลังถ้าคุณเล่น center คุณ เขาพลังเท่าคุณเลยสมมติพลัง100เท่ากันเลย แล้วคุณอัพมาคุณพลัง 100.1 พลังคุณก็เยอะกว่าเขาแล้ว คุณก็ดันเขาเข้าแล้ว คือมันมีประโยชน์กว่า แต่สำหรับผมนะผมไม่อัพเพราะว่าผมไม่ได้เล่น center เป็นหลัก และอย่างหนึ่งผมบอกเลยผมใช้ rune พลังไม่เป็น ผมดันไม่เป็นเว้ย ผมก็เลยคิดว่า ผมจะไม่ ใช้ rune พลัง ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ลองดูนะ แต่ในมุมมองผมนะสำหรับ rune เนี้ย ให้อัพ jump อ่ะ ผมว่า ดีที่สุดเว้ย จัมป์อ่ะ สำหรับผมดีที่สุดยังไงอย่างที่บอกไปว่า ผมเล่นแทบทุกตัวผมแทบใส่จัมป์เลยเนี่ยเปิดดูในเซต rune เนี่ย นะเฟนโด2อันจัมป์อ่ะ รู้เขาว่า ใส่ jump เนี่ยซากุ เนี่ยกับ jump โอดะ กับ jump เนี่ยลุน rebound 2ตบกับ jump แล้วก็มันอย่างที่บอกมัน status เนี้ยมันเป็น status ที่ใช้ได้ทุกตัวหรือแม้กระทั่งถ้าสมมุติคุณเล่น SG หรือ เล่น shooting guard อะอย่างบางคนอะเขาเล่น shooting guard แบบใส่บล็อกถูกไหมเขาใส่ jump ด้วยแล้วเขาก็ใส่บล็อกด้วยเพื่อให้มันโดดสูงขึ้นมันมีโอกาสตบโดนมากขึ้นซึ่งผมมองว่ามันก็มีประโยชน์กว่าไปใส่คุมเกมเนี่ย เพิ่มอีก 0.1 เราก็ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูค่า control กันว่าค่า control เพิ่มอะไร หาย อ้าว บล็อก อ้าวค่าคุมเกมหาย Close shot mid shot dunk layup jump rebound steal block goaltending intercept strength pass อันนี้คืออะไร pass and handles run อ๋อมันจะเป็นรูนใหม่ที่เข้ามาปะ มันดูตรงไหนได้บ้างวะว่าคุมเกมเพิ่มอะไร
Let me tell you.
จะบอกนะเหมือนกันอะแล้วก็ไม่มีคุมเกมอ่ะ โอเค มันน่าจะเหมือนกันแต่ค่าคุมเกมมันก็คือค่าที่แบบ สังเกตว่าตัวที่คุมเกมเยอะก็จะเป็นพวก point guard หรือไม่ก็ตัวที่แบบโกงๆอย่างลูคาว่าเซนโดอย่างเงี้ย SG อย่างเงี้ยพวกการ์ดอย่างเงี้ยค่าคุมเกมเยอะส่งบอลดีถือบอลได้นานโอกาสโดน steal น้อยซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้ steal แม่งขึ้นอยู่ที่ดวง ดวงล้วนๆคือต่อให้คุณค่าคุมเกมเยอะแค่ไหนอะ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงผมว่ามันก็ไม่มีผลนะแค่ 0.1 ดังนั้นก็ถ้าเกิดสมมติใครเล่นแบบ all around แบบผมอะคือเล่นแบบเล่นตำแหน่งแบบจับฉ่ายเล่นได้หลายตำแหน่งไม่มีตำแหน่งตายตัว ให้อัพค่าจัมอะในมุมมองผมว่ามันคุ้มสุดต่อให้คุณไปเล่นตำแหน่งการ์ดอย่างเดียวเป็นแบบ shooting guard อย่างเดียวผมคิดว่าไปอัพ3แต้มแม่งก็ไม่คุ้มนะอันนี้แล้วแต่ในมุมผมแม่ง 0.1 แม่งไม่คุ้มไปอัพอย่างอื่นคุ้มกว่ายังไงถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะ ก็มาแลกเปลี่ยนกันดูอันนี้ผมก็ตัดสินใจนานเหมือนกันว่าผมจะอัพอะไรดีเพราะว่าแม่งก็แพงเหมือนกันแล้วดูว่าจะไม่มีผลเหมือนกันนะผมก็ต้องลองดูว่า คิดดูว่าไปอัพชิ้นไหนอ่ะจะทำให้มันได้ผลมากที่สุดนะยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันกด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบาย